ครับตรงนี้รถก็จะสามารถเลี้ยวซ้ายไปอำเภอบ้านแพรกได้เลยนะครับนู่นนะครับไปบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เลี้ยวซ้ายไปบ้านแพรกได้เลยนะครับถนนเปิดให้บริการนะครับส่วนตรงเรียนนี้นะครับเขาต้องการจะเปิดให้เป็นการวิ่งไปกลับนะครับ ตรงหน้าผมนั่นก็คือสะพานข้ามแม่น้ำลพบุรีนะครับ นี่ฮะมาจากบ้านแพรกก็สามารถเลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานมาได้เลยนะครับครับนี่ก็คือความก้าวหน้าของงานก่อสร้างถนนทางเลี่ยงเมืองสายสามหกจังหวัดลพบุรีนะครับในส่วนของแยกโพเก้าต้นครับมีการเตรียมงานที่จะเปิดแยกโพเก้าต้นทะลุนะฮะเข้าหากันเลยนะครับครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณสี่แยกโพเก้าต้นนะครับ มีสิ่ง ที่แสดงความก้าวหน้าของการที่เตรียมตัวจะเปิดแยกโพเก้าต้นทั้งฝั่งที่เป็นถนนด้านใหม่เกิดขึ้นนะครับผมเห็น มีการติดตั้งเสาไฟฟ้านะครับแล้วก็มีงานถนนที่เปิดให้บางส่วนนะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับที่แยกโพเก้าต้นนะครับ ครับเรามาดูตรงจุดนี้นะครับจะเป็น ส่วนที่ วิ่งไปที่แยกโพเก้าต้นนะครับ ตรงนี้คือมาจากโรบินสันนะครับถนนเส้นใหม่ตรงนี้จะเลี้ยวไปสองทางนะครับเตรียมตัวแยกแล้วนะครับตรงนี้ก็จะไป ที่แยกโพเก้าต้นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูครับตรงนี้เป็นเกาะกลางถนน เขาเริ่มแยกแล้วนะครับ ด้านบนก็จะมีงานรถไฟทางคู่นะครับก็จะมีส่วนของงานปาราเป็ด ตรงนี้เนี่ยถนนฝั่งนี้เริ่มเปิดแล้วนะครับถนนฝั่งซ้ายมือเริ่มเปิดเมื่อก่อนนี้ไม่ได้เปิดนะครับเมื่อก่อนนี้ปิดอยู่ตอนนี้เริ่มเปิดแล้วนะครับ ตอนนี้เขาเตรียมงานที่จะเปิดแยก โพเก้าต้นแล้วนะครับ ครับตรงจุดนี้เป็นจุดที่เขา ถ้ารถวิ่งมาจากโรบินสันนะครับตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เขา กั้น เอาไว้ไม่ให้ใช้ถนนใหม่นะครับเพราะว่าตรงนี้ยังไม่เสร็จแต่ตอนนี้นะครับเตรียมตัวนะครับเมื่อก่อนนี้เขายังไม่เปิด แต่อีกไม่กี่วันนี้นะครับเขาจะเริ่มเปิดเพราะว่าเขาได้เตรียมถนนตรงนี้เตรียม งานนะครับในการที่จะเป็น ส่วนของการจราจรนะครับไปกลับนะครับตรงนี้ก็จะเริ่ม ปักจุด แบ่งเขตนะครับว่าขาไปทางนี้นะครับแล้วก็ขา กลับก็จะวิ่งอีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เป็นไหลทางเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายออกไปบ้านแพรกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเลี้ยวซ้ายบ้านแพรกเริ่มมีการติดตั้งเสาไฟฟ้านะครับขยายเสาไฟฟ้าออกไปด้านนอกเขาย้ายไปข้างนอกหมดแล้วนะครับ ตอนนี้งานเตรียมพื้นที่ในการเปิดถนนนะครับเตรียมตัวขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับมีงานเตรียมงานเกาะนะครับเกาะกลางถนนนะครับรถที่จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็วิ่งเลี้ยวซ้ายไปที่บ้านแพรกได้เลยนะครับ นู่นนะจะเลี้ยวซ้ายตรงนู้นนะครับ นี่ฮะวิ่งมาด้านซ้ายมือเนี่ยสามารถวิ่งตรงมาได้เลยนะครับวิ่งตรงมาได้เลย เลี้ยวซ้ายไปบ้านแพรกได้เลยนะครับถนนเปิดให้บริการนะครับส่วนตรงเรียนนี้นะครับเขาต้องการจะเปิดให้เป็นการวิ่งไปกลับนะครับ กำลังอยู่ในระหว่างการทำถนนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องข้ามไปดูฝั่งโน้นนะครับตรงนี้คือสี่แยกโพเก้าต้นนะครับ ตรงนี้ ทำ พื้นที่ให้เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดได้เลยนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ เตรียมตัวที่จะเปิดถนนให้ทะลุติดกันแล้วนะครับ ครับตรงนี้รถก็สามารถเลี้ยวซ้ายไปอำเภอบ้านแพรกได้เลยนะครับนู่นนะครับไปบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับส่วนตรงนี้นะครับเตรียมตัวนะครับตอนนี้ถนนเส้นเดิมยังเปิดอยู่นะครับถนนเส้นใหม่เนี่ยจะเตรียมตัวนะครับต่อไปเขาก็จะมีการเปิดให้ข้ามมาฝั่งนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ฮะเตรียมตัวทะลุนะฮะ ฝั่งนี้เนี่ย แยกโพเก้าต้นนะครับแยกโพเก้าต้นตอนนี้มาฝั่งนี้ มีการเตรียมพื้นที่นะครับ แล้วก็มีการหล่อคอนกรีต เพื่อเตรียมตัวที่จะพุ่งขึ้นไปสู่ สะพานข้ามแม่น้ำลพบุรีนะครับตรงนี้เตรียมตัวขึ้นไปแม่น้ำลพบุรีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับต้นส่วนนี้ ถ้ามาจากอำเภอบ้านแพรกนะครับ ตรงนี้ถ้ามาจากอำเภอบ้านแพรกก็สามารถเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดขึ้นแม่น้ำ ลพบุรีเลยนะครับ ตรงนี้นะครับถ้ามุดมาจากอำเภอบ้านแพรกนะครับ ก็สามารถเลี้ยวซ้ายตรงขึ้นไปที่แม่น้ำลพบุรีได้เลยนะครับต่อไปถนนเส้นนี้จะวิ่งเป็นเส้นตรงนะครับ ทะลุแยกโพเก้าต้นมานะครับ นี่ฮะความก้าวหน้าของงานก่อสร้างครับต่อไปเขาจะวิ่งถนนวิ่งสวนกันไปกลับตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้ ตรงหน้าผมนั่นก็คือสะพานข้ามแม่น้ำลพบุรีนะครับ นี่ฮะมาจากบ้านแพรกก็สามารถเลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานมาได้เลยนะครับเดี๋ยวต่อไปตรงส่วนนี้นะครับเขาจะวิ่งไปกลับสวนเลนแล้วนะครับ ครับนี่ก็คือความก้าวหน้าของงานก่อสร้างถนนทางเลี่ยงเมืองสายสามหกจังหวัดลพบุรีนะครับในส่วนของแยกโพเก้าต้นครับมีการเตรียมงานที่จะเปิดแยกโพเก้าต้นทะลุนะฮะเข้าหากันเลยนะครับ ตอนนี้ถ้าเขาเปิดทะลุเข้าหากันได้เนี่ยทางฝั่งที่เป็นถนนเดิมเนี่ยก็เตรียมตัวที่จะปิดแล้วก็รื้อถอนทำถนนใหม่เกิดขึ้นนะครับนี่ก็ความก้าวหน้านะครับในงานก่อสร้างถนนจังหวัดลพบุรีนะครับเจริญมากๆเลยครับลพบุรีตอนนี้นะครับ ขอบคุณครับ นี่อีกทีนะครับนี่มาจากอำเภอบ้านแพรกนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับขึ้นแม่น้ำลพบุรีนะครับ ตรงนี้มาจากอำเภอบ้านแพรกนะครับวิ่งตรงไปครับเข้าอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ เดี๋ยวข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ ตรงนี้ไปอำเภอบ้านแพรกนะครับ มาจากโรบินสันนะครับตอนนี้ก็ มีการเตรียมงานนะครับในส่วนของตัว Approach Slab นะครับที่จะเชื่อมถึงกันนะครับตรงนี้ แล้วก็มีงาน ทำพาราเปตนะครับตรงนี้แล้วก็มีงานเกาะกลางถนนนะครับเป็นไอแลนด์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีพี่ๆเขามาย้ายเสาไฟนะครับ เข้าไปในเขตของ เอ่อข้างๆทางของกรมทางหลวงนะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้ ก็จะเป็น คลอง น้ำนะครับ วิ่งไปอำเภอบ้านแพรกนะครับ ตรงนู้นก็ มีการทำติดตั้งเสาไฟฟ้านะครับ ตรงนั้น ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเหตุการณ์ ที่แยกโพธิ์เก้าต้นอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีณเวลานี้นะครับ มีความก้าวหน้าในการก่อสร้างไปอย่างมากเลยครับ ทีมงานทุกคนนะครับกระปรี้กระเปร่าทำงานเราเห็นความก้าวหน้าเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ ประชาชน ทั่วประเทศได้เห็นความก้าวหน้าของการพัฒนาของประเทศนะครับ ทำให้ มีความเรียกว่าภาคภูมิใจในประเทศตัวเองนะครับ ผมเองเนี่ย ได้อ่านได้เห็น การคอมเมนต์ต่างๆ เข้ามาใน YouTube Channel นะครับ เกี่ยวกับเรื่องงานก่อสร้างของประเทศนะครับ อยากให้เห็นอยากให้นำเสนอ รายงานข่าวความก้าวหน้าของประเทศนะครับ จะได้ทราบและรู้กันทั้งประเทศนะครับ ว่าตรงจุดไหนมีงานก่อสร้างเกิดขึ้น และทำอะไรทำอย่างไรกันบ้างนะครับทำให้ประเทศของเราเนี่ย มีความพัฒนาทันโลกทันเหตุการณ์นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เป็นที่ น่าภาคภูมิใจในความเป็นประเทศไทยนะครับผม นั่นแสดงว่าประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับ ไม่ได้เอาเงินภาษีของประชาชนเนี่ยเอาไปทิ้งทะเลเอาไปทิ้งตามน้ำพริกไรแม่น้ำมาสร้างความเจริญให้กับประเทศชาตินะครับ เป็นสาธารณประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากครับ ถ้ามีช่อง เกี่ยวกับงานก่อสร้างสาธารณูปโภคในประเทศไทยนะครับ ก็ขอให้ช่วยกันรายงานความก้าวหน้าของงานก่อสร้างในประเทศไทยจุดอื่นๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ